สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาว สี่ตัวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สูตรที่เราใช้นะคะ จะเป็นหลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสี่ บวกด้วยเจ็ดคงที่นะคะ สูตรที่สองจะเป็นหลักร้อยคูณด้วยหก บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสาม บวกด้วยหกคงที่ สูตรที่สามจะเป็นหลักพันคูณด้วยเก้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม บวกด้วยหลัก เอ่อ เลขหนึ่งคงที่นะคะ สูตรที่สี่จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักร้อย บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วย และบวกเก้าคงที่ค่ะ สถิติย้อนหลังนะคะ งวดนี้ทั้งหมดสี่งวดนะคะ อ่า สูตรนี้ทั้งหมดสี่งวดนะคะ ย้อนหลังตั้งแต่วันที่เก้ามีนานะคะ แล้วเรามาคำนวณพร้อมกันนะคะ วันที่เก้ามีนา สูตรที่หนึ่งนะคะ หลักพันคูณด้วยสอง หลักพันก็คือ ห้า ห้า สอง สิบ บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสี่ เก้า สี่ สามสิบหก บวกเจ็ดคงที่ สิบ บวกเจ็ด บวกสามสิบหก บวกเจ็ด ผลที่ได้เท่ากับ หกสิบ นะคะ สูตรที่สอง หลักร้อยคูณด้วยหก หลักร้อยก็คือ สอง สอง หก สิบสอง บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหกคงที่ สิบสอง บวกยี่สิบเจ็ด บวกหก ผลเท่ากับ สี่สิบห้า สูตรที่สาม หลักพันคูณด้วยเก้า ห้าคูณเก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม สาม สอง หก บวกด้วยหนึ่ง สี่สิบห้า บวกหก บวกหนึ่ง ผลเท่ากับ ห้าสิบสอง นะคะ สูตรที่สี่หลักหมื่นก็คือหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยก็คือสอง บวกด้วยหลักสิบ เจ็ด บวกด้วยหลักหน่วย เก้า บวกเก้าคงที่ หนึ่งบวกสองบวกเจ็ดบวกเก้าบวกเก้าผลเท่ากับ ยี่สิบแปด ตัวเลขนะคะ ศูนย์ ห้า สอง แปด ผลที่ออกมาคือ แปด ศูนย์ ห้า สอง นะคะ สลับตำแหน่งนะคะ วันที่ สิบสอง มีนา สูตรแรกหลักพันคูณด้วยสอง หลักพันก็คือ แปด แปด สอง สิบหก บวกด้วยหลักสิบ ก็คือเลขห้า บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสี่ สี่ สอง แปด บวกเจ็ดคงที่ สิบหก บวกห้า บวกแปด บวกเจ็ด ผลเท่ากับ สามสิบหก สูตรที่สอง หลักร้อยคูณด้วยหก หลักร้อยก็คือศูนย์ บวกหลักหน่วยคูณด้วยสาม สาม สอง หก บวกหกคงที่ หก หก เป็นสิบสอง สูตรที่สาม หลักพันคูณด้วยเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม ก็คือศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ เจ็ดสิบสอง บวกหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบสาม ต่อมานะคะ สูตรที่สี่ หลักหมื่น บวกร้อย บวกสิบ บวกหน่วย แล้วก็เก้าคงที่ หนึ่งบวกห้า บวกสองบวกเก้า ผลที่ได้เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ ตัวเลขที่เราออกมาก็คือ หก สอง สาม เจ็ด นะคะ ผลที่ออกของงวดนี้ก็คือ สาม หก เจ็ด สอง สลับตำแหน่งนะ วันที่ สิบหก สูตรแรกหลักพันคูณด้วยสอง สาม สอง หก บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสี่ สี่ สอง แปด บวกเจ็ดคงที่ หก บวกเจ็ด บวกแปด บวกเจ็ด ผลที่ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ต่อมานะคะ หลักร้อยคูณด้วยหก หก หก สามสิบหก บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสาม สาม สอง เป็นหก บวกด้วยหกคงที่ สามสิบหก บวกหก บวกหก ผลที่ได้เท่ากับ สี่สิบแปด ต่อมานะคะ หลักพันคูณด้วยเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หก สามสิบแปด บวกหนึ่งคงที่ ยี่สิบเจ็ด บวกสิบแปด บวกหนึ่ง ผลที่ได้เท่ากับ สามสิบสาม อ่า ขออภัยค่ะ เป็นสี่สิบหกเนาะ มาสูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่น ก็คือเลขเก้า บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ บวกหน่วย บวกเก้าคงที่ เก้า บวกหก บวกเจ็ด บวกสอง บวกเก้า ผลที่ได้เท่ากับ สามสิบสาม นะคะ ตัวเลขออกมาเป็น แปด แปด หก สาม ผลที่ออกมานะคะ ของงวดนี้ก็คือ แปด แปด หก สาม ตรงนะคะ วันที่ สิบเก้า มีนา สูตรที่หนึ่ง หลักพันคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก บวกด้วยหลักสิบก็คือหก บวกด้วยหน่วยคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง บวกเจ็ดคงที่ หก บวกหก บวกสิบสอง บวกเจ็ด ผลที่ได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะคะ สูตรที่สอง หลักร้อยคูณด้วยหก แปด หก สี่สิบแปด บวกหลักหน่วยคูณด้วยสาม สาม สาม เก้า บวกหกคงที่ สี่สิบแปด บวกเก้า บวกหก ผลเท่ากับ หกสิบสาม ต่อมาหลักพันคูณด้วยเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม แปด สาม ยี่สิบเจ็ด แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งคงที่ เจ็ดสิบสอง บวกยี่สิบสี่ บวกหนึ่งนะคะ ผลที่ได้เท่ากับ เก้าสิบเจ็ด ต่อมานะคะ หลักหมื่นก็คือเจ็ด บวกหลักร้อยก็คือแปด บวกหลักสิบก็คือหก บวกหน่วย บวกเก้าคงที่ เจ็ด บวกแปด บวกหก บวกสาม บวกเก้า ผลที่ได้เท่ากับ สามสิบสาม นะคะ สูตรที่นำมาแบ่งปันนะคะ เราไม่ได้ปักหลักให้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สามตัว สามตัวนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็น หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม แล้วก็ สาม หนึ่ง สาม นะคะ สองตัว สองตัวก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แล้วก็เจ็ด สาม นะคะ สำหรับสูตรนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ